เนี่ย growth mindset จริงๆมันใช้ได้ใกล้ตัวมากเลย
ได้ความรู้เกี่ยวกับการปรับ mindset ตัวเองให้เข้ากับที่ทำงาน
จะมี mindset อย่างไรให้มีความสุขในการทำงาน
หลักสูตรนี้สามารถฟิตได้กว้างมากเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าถามว่า tool ไหนเนี่ยนะครับที่ช่วยถ้าเชื่อว่าเอาไปช่วยได้เยอะที่สุดเนี่ยจริงๆเกือบทุก tool เลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นที่การกลับมาที่ mindset ของเรานะครับที่คำว่า growth mindset จริงๆ คือเป็น mindset ที่เราเชื่อว่าทุกกำแพง มีไว้ทำลายลง ฉันเจอกำแพงเนี่ยฉันเชื่อว่ากำแพงที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันทำลายลงได้ การยกตัวอย่าง scenario ต่างๆ ที่มันใกล้ตัวเรามากๆเลยครับจริงๆ growth mindset ที่เราเรียนมาเนี่ยมันทฤษฎีมากๆเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ย growth mindset จริงๆมันใช้ได้ใกล้ตัวมากเลยผลว่าจริงเรากลับบ้านวันนี้เราเอาหลักสูตรนี้ไปใช้ได้เลย
นี้ก็มาอบรมกับอาจารย์เอนะครับในหลักสูตรที่เราหาความสุขในการทำงานนะครับในองค์กรของเรานะครับ เนื่องจากว่าในองค์กรของเราการทำงานเองก็มีความเคร่งเครียดมีความท้าทายต่างๆ ความสุขในการทำงานจะลดลงไปนะครับ อาจารย์เอก็ มีเครื่องมือนะครับในการที่จะให้เราเนี่ยหาความสุขเพิ่มเติมในการทำงานนะครับ ให้เสมือนกับองค์กรหรือว่าบริษัทของเราเนี่ยเป็นบ้านหลังที่2โดยถึงในส่วนของตัว mindset ในการทำงานนะครับ ว่าเราจะมี mindset อย่างไรให้มีความสุขในการทำงานครับ ซึ่งในส่วนของที่อาจารย์เอได้สอนตรงนี้ครับก็จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ตัวส่วนตัวผมเองเนี่ยก็จะนำไปใช้ในการทำงานต่อไปนะครับ
ได้ความรู้เกี่ยวกับการปรับ mindset ตัวเองให้เข้ากับที่ทำงานนะครับ เราเหมือนตอนนี้เราเป็น senior ใช่ไหมครับ เราเป็นตัวคั่นระหว่างหัวหน้าแล้วก็ junior น้องๆ เราต้องเป็นคนที่ประสานงานระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นคนที่เป็นตัวประสานงานเนี่ยก็ต้องมี mindset ที่ดีนะครับ ในการ รวมน้องๆ เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่หัวหน้าอยากได้นะครับ tool หลาย ๆ อย่างที่พูดถึงเรื่องความคิดเนี่ยก็อาจารย์ก็ยังพูดถึงเรื่อง fixed mindset กับ growth mindset นะครับ เราก็ควรที่จะต้องมี growth mindset เพื่อให้พัฒนาการทำงานทั้งหมดของเราเนี่ยให้มันดีขึ้นครับ ก็ขอบคุณครับ